ที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและกำลังเติบโตของพืชขณะเดียวกันอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีเหตุปะทะเกิดขึ้นต่อเนื่องชาวบ้านต้องอพยพออกจากพื้นที่ไปอยู่ตามศูนย์พักพิงแน่นอนว่าพวกเขาประกอบอาชีพเดิมไม่ได้นะคะซ้ำเติมปัญหาปากท้องที่มีอยู่แล้ว ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณถวัลย์ สามทองเกษตรอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะบอกกับเราว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงนะคะอพยพผู้คนไปอยู่ศูนย์พักพิงเกินกว่าสัปดาห์แล้วโดยศูนย์เหล่านี้อยู่ห่างจากชายแดนไม่น้อยกว่า 40 กิโลทำให้พ้นระยะยิง ส่วนภาพรวมนะคะดิฉันจะบอกว่าในระยะนี้เกษตรกรหลายคนนะคะในพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการเกษตรมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 20 ตำบล พื้นที่รวมๆแล้วกว่า 45,000 ไร่ ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สีแดง เกษตรกรกว่า 29,000 ครอบครัวนะคะต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้เกิดขึ้น ดังนั้นคนที่ปลูกพืชนะคะทางการเกษตรไม้ยืนต้นนะคะที่ปลูกในพื้นที่ตอนนี้ไม่สามารถเก็บเกี่ยวหรือดูแลผลผลิตได้ตามฤดูกาลค่ะ
ก็จะมีอยู่ 4 ตำบลนะครับ 41 หมู่บ้านนะครับผม พื้นที่ก็ประมาณ 83,000 ไร่นะครับผมพื้นที่อันนี้ก็คือพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ จะรวมทั้งข้าวนะครับมีข้าวมียางพารา มันสำปะหลังแล้วก็ไม้ผลนะครับผม แต่ว่าพืชที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ยางพารานะครับผมซึ่งมีพื้นที่ คาดว่าจะได้รับความเสียหายมากนะครับ
หากแยกโดยภาพรวมนะคะอย่างยางพาราค่ะถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีแต่ทำไม่ได้นะคะร้อยละ 30% เกือบทั้งหมดมีกว่า 10,000 ไร่ไม่ต่างจากทุเรียนภูเขาไฟในจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็อีกหลายพื้นที่ที่มีการปลูกกันอยู่ในพื้นที่กว่า 11,000 ไร่นะคะบางส่วนในช่วงเวลานี้ออกดอกออกผลค่ะจะต้องดูแลให้น้ำเป็นพิเศษขณะนี้ขาดแคลนเรื่องของแรงงานเข้าไปดูแลเพราะประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นส่วนยางพาราค่ะคาดการว่าได้รับผลกระทบมากสุดพื้นที่ได้รับผลกระทบกว่า 38,000 ไร่เกษตรกรไม่สามารถเข้าไปกรีดยางพาราได้นะคะ ไม่ต่างจากเงาะมังคุดนะคะที่มีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าไร่ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องให้น้ำให้ปุ๋ยฮอร์โมนบำรุงดอกนะคะแต่เมื่อมีสถานการณ์การรบกันเนี่ยการดูแลก็ต้องขาดแคลนไปค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะจะมีการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีแนวทางการช่วยเหลืออยู่เหมือนกันตามระเบียบแต่ค่อนข้างน้อยถ้าหากว่าเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างข้าว 1,340 ไร่พืชไร่ 1,980 บาทนะคะไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ 4,048 บาทเทียบไม่ได้กับผลกระทบที่ประชาชน จะได้รับนั่นเองค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะภาคประชาชนเสนอว่าการบรรเทาความเดือดร้อนของภาคประชาชนในระยะนี้มีหลายส่วนที่อยากจะให้ติดตามนั่นก็คือว่าถ้าหากว่ารัฐนะคะปรับแผนการเร่งการให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรให้ทันเวลาช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยการผลิตหลังจากนี้ขณะเดียวกันเกษตรกรไปกู้ยืมเงินจากธนาคารถ้ามีการลดดอกเบี้ยนะคะหรือช่วยเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยในพื้นที่ชายแดนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรค่ะ